สวัสดีครับ Rome Lander นะครับ วันนี้เป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะ เราก็มากางเต็นท์กันที่แก่งลานรักนะครับ เพราะว่า เราติดขัดกับที่นี่อยู่นะครับ เมื่อปีที่แล้ว วันนี้เราก็มาที่แก่งลานรัก วันนี้มารู้สึกว่าน้ำมันไม่เยอะ เหมือนที่เราคิดไว้นะครับผมแต่มันก็ยังพอมีแต่ก็ยังดีอากาศก็ดีมากครับ ตอนนี้ก็เริ่มครึ้มแล้ว มีลมแต่เมื่อกี้แดดร้อนมากนะครับ วันนี้เราก็กางเต็นท์เสร็จแล้วก็ มีคนมาเยอะเหมือนกัน ตอนนี้เราก็ ซื้อส้มตำมากินกับไก่ทอดนะ เดี๋ยวเรากินกันก่อนนะครับ แล้วเราเดี๋ยวเราไปเดินดูรอบๆกันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็กินอิ่มแล้วนะ ตอนนี้เมฆเริ่มมาดำละ เดี๋ยวเราจะไปเดินสำรวจรอบๆก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง เห็นว่ามันมีวิวดีๆที่อื่นอีกเยอะเนาะดูดิ โอ้โห เมฆดำมากอะ่ะ มาแล้ว แต่ก็ดีเนาะ เย็นดีมาเดี๋ยวเราพาไปดูห้องน้ำก่อน ที่ห้องน้ำเขานี่เขาก็ถือว่าเด็ดนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ อันนี้ก็เต็นท์เรานะครับ แล้วก็ อยู่ริมน้ำเลยนะครับ นี่อยู่ริมน้ำนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดู ห้องน้ำกันดีกว่า อยู่ข้างหน้าเราเอง นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำตอนนี้เป็นห้องน้ำหญิงกับห้องน้ำชายนะ อยู่ใกล้ๆกันเลย ไปดูกัน นี่ครับข้างๆห้องน้ำชายข้างๆห้องน้ำตรงนี้ก็จะเป็นโถฉี่ของผู้ชายเนาะ สะอาดมากครับ ผมชอบมากเลย นี่ครับมันเดินทะลุนี่เรามาเดินย้อนจากข้างหลังเนาะ ฝั่งขวามือตรงนี้นะครับเป็นห้องน้ำหญิงนะ นี่นะน้ำหญิงแล้วก็ฝั่ง ซ้ายมือเป็นห้องน้ำชายนะเราไปดูสิ อันนี้เป็นส้วมนั่งยองเนาะ ดูสิ นี่เป็นชักโครกนะห้องชักโครกสะอาดมาก โอ้ยดี นี่ครับเป็นห้องอาบน้ำนะ ห้องอาบน้ำ นี่ดูนะครับ มีราว อะไรดีมากเลยสะอาดดี สุดยอดครับ เดินออกจากห้องน้ำมานะครับก็จะเป็นซิงค์ล้างจานนะโอ้โห เนียนครับเหมือนอยู่บ้านเลยครับโอ้โหอย่างสวยฮะอย่างสวย ดูครับโอ้โห เนียนนะเนียนนะเอาดูรอบๆเนียนเวอร์ เนียนจริงกระทิงแดงฮะ อยู่หน้าห้องน้ำเลยนะโอ้เป็นไงล่ะ เอี่ยมเอี่ยมกันไปสุดยอดครับแนะนำครับมากันดีกว่า นี่จากหน้าห้องน้ำมองเข้าไปนะจะเห็นเต็นท์สีชมพูของเราอยู่ เด่นเป็นสง่านะ ลานที่เรากางนี้เป็นลาน 14นะครับ ร่มรื่นมากครับเรามาเร็วแล้วก็ได้ที่ริมน้ำเนาะ เต็นท์ลานนี้ก็เยอะอยู่ สวยงามครับ นี่ครับวันนี้เต็นท์เรานอนตรงนี้ K2 เหมือนเดิม วันนี้เราอัปเกรดเต็นท์นะครับเป็นเต็นท์5 เมตรนะเดี๋ยวเราไปดูนะว่ามันใหญ่ขนาดไหน ทับพูดผิด โอ้ดูดีดูดี ดูดีฮะใหญ่มากคุมได้หมดเลย ดีงามไปเดินเล่นดีกว่า ลานนี้เราอยู่ที่ลาน 14 นะครับ นี่เราจะลองเดินไปดูที่ลานอื่นๆนะเขาว่าเด็ดนะ ลาน 17 อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ตรงไหนเข้าไปข้างในอ่ะผมยังไม่ได้ไปดูเลย มาเดี๋ยวเราเดินไปดูกันดีกว่าโอ้โหหนทางเราวันนี้ทุรกันดารนะครับเราปีนขึ้นเนินมาโอ้โห ดีงามพระราม 8ครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับโอ้โห นี่ตรงนี้เป็นที่เล่นน้ำนะ โอ้โหตรงนี้วิวดีสุดๆมากเลยครับ นี่วิวดีมาก มีนกด้วย มีนกด้วยครับ ตรงนี้เป็นสะพานแขวนเนาะ ลงไปดูสะพานแขวนโอ้ ดีงามครับ สุดยอดครับ ตรงนี้เล่นน้ำได้เลย เสียดายลืมเอากางเกงมาครับ มาอะไรเดี๋ยวอีกอาทิตย์สองอาทิตย์เดี๋ยวมาใหม่ครับเอามา ต้องมาอีกครับ มาเปลี่ยน จุดนะครับ แต่ที่เดิมแต่มาเป็นจุด มาเราลองเดินข้ามไปฝั่งนู้นดู สวยงามนะครับ เอ๊ะตรงเมื่อกี้เหมือนเป็นสะพานให้รถข้ามได้นะข้างหน้าเราก็เต็นท์เยอะอยู่เหมือนกันเนาะ อ๋อเมื่อกี้เราเข้ามาทางนี้ครับ เราเข้ามาทางนี้ นี่นะครับ นี่ทางเดินไปลาน 17 นะครับ เดี๋ยวคราวหน้าเราว่าจะมาจัด ที่นี่นะ ลองลาน 17 มาลองลาน 14 ริมน้ำแล้วลองลาน 17 ไม่ริมน้ำดูมั่งริม บ่อน้ำเนาะเราเข้าไปดูกัน โอ้นี่ครับเดินทางเดินไปเลย ก็ไม่ไกลกันมากร่มแต่ถ้าแดดร้อนก็คงไม่ไหวเหมือนกันเนาะ ป้าเราลองเดินไปดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไง เดี๋ยวคราวหน้าเราต้องมาลองจัดดูเนาะว่ามันเป็นยังไง นี่เราก็เข้าลาน 17 แล้วเนาะจะมีทานน้ำขวางกั้นเราต้องเดินผ่านไปนะครับ โอ้เย็นนะครับเย็น มีสไลเดอร์ด้วย โอ้นี่นะครับเต็นท์เยอะมากนะครับลายล้อมเต็มไปหมดเลยเหรอ อันนี้คือห้องน้ำบริเวณลาน 17 นะครับโอ้โหเป็นแนวยาวเลย สุดยอดครับโอ้โห ห้องน้ำจัดว่าเด็ดครับที่นี่ครับแนะนำลองมาพิสูจน์กันดูครับโอ้นี่ครับ ริมน้ำเลยครับนี่ตรงนี้ก็ใช้ได้นะเนี่ย ใช้ได้นะเนี่ย สุดยอดครับ
ตรงนี้น้ำลึกเล่นน้ำได้
ลงเข้าไปดูซิในนี้มีอะไร โอ้โห ไม่รู้ว่ารีสอร์ทเดียวกันหรือเปล่านะ อ๋อจำได้แล้วครับไอ้ฝั่งตรงข้ามเป็นที่ที่เราเคยมาเมื่อครั้งที่แล้วครับจำได้แล้วที่ไม่มีคนเลย นี่แหละจำตรงนี้ได้ครับ อ๋อบ้านป่าบ้านสวนคนรักน้ำแน่ๆเลย โอเคครับสวยงามครับ ตรงนี้มันเป็นแอ่งไง ตรงนี้น้ำเยอะมากเลยครับ ตรงนี้แอ่งเป็นแอ่งใหญ่เป็นเวิ้งใหญ่นะคนก็มานั่งเล่นกันเยอะมากแต่ฝั่งนู้นคนก็นั่งศาลาไม่เต็มนะครับ ช่วงนี้มาก็มาได้ครับน้ำยังพอมีถ้าช้ากว่านี้เดือนหนึ่งน้ำอาจจะแห้งแล้ว เรากำลังจะเดินกลับลาน 14 กันแล้วนะครับมาลุยน้ำกันหนึ่งครั้ง โอ้โหบรรยากาศร่มรื่นมากเลยครับตอนนี้เรากำลังจะเดินกลับไปลาน 14 ของเรานะ มันทางมันทะลุถึงกันหมดเลยครับตอนนี้ โอ้บรรยากาศดีมากครับโอ้ถึงว่าคนถึงมาเยอะครับ คราวหน้าลาน 17 เสร็จแล้วแน่ครับ ขอบอกว่ามันสุดยอดมากครับ ร่มรื่นไม่ไกลเด้อ ขับรถก็ไม่เหนื่อยขนของก็ไม่ไกลผิดจากคราวที่แล้วไปห้วยแม่ขมิ้นนะครับโอ้ หมดเรี่ยวหมดแรงกลับไปบ้านเรี่ยวหมดแรงอยู่เลย อันนี้สบายชิวๆบรรยากาศร่มๆครึ้มๆแต่ฝนไม่ตกนะ ไปเดี๋ยวเราเดินกลับไปที่เต็นท์ไปนั่งพักกันดีกว่าเดี๋ยวทำชาบูกินตอนเย็นครับ นี่เรากลับมาลาน 14 แล้ว อันนี้เป็น ลำธาร หน้าเต็นท์เรานะอันนี้เราเดินมาข้างๆเดินไปดูน้ำเล่นได้นะตรงนี้ โอ้ ต้องเดินดีๆนะเดินไม่ดีเดี๋ยวขาพลิก นู่นนะครับยาวไปนู่นนะครับ โอ้โห
นั่งแช่น้ำ
นู่นครับโอ้โห เต็นท์เรานู่นนะครับสีชมพูนู่นไกลๆนู่นนะครับ เดี๋ยวลองไปเดิน ลุยน้ำเล่นกันดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ ไปแล้วครับโอ้ย ดีงามครับดีงามโอ้โห โอ้โหโอ้โหแม่หนัดนะครับ
เท้าไม่ได้
อุ้ยน้ำก็ลึกเหมือนกันนะทำเป็นเล่นนะ ทำเป็นเล่นนะครับไม่ธรรมดานะ
ตรงนั้นก็มี
เนี่ยเราก็มานอนเล่นได้นะถ้าเรามีกางเกงว่ายน้ำมาเนี่ยเกงเล่นน้ำเนี่ย บรรยากาศคล้ายๆที่ นครเลยนะครับที่ผมไป ปาร์คในโยงนะก็คล้ายๆกันแบบนี้ โอ้น้ำลึกนะครับเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะ โอ้คล้ายๆคีรีวงศ์ครับคีรีวงศ์สระบุรีครับ มโนกันไว้นะครับ คีรีวงศ์กว่าจะได้ไปก็คงอีกนานครับทุนไม่มีครับทุนหายกำไรหดครับตรงนี้มาได้แค่สระบุรี จัดไปครับ โอ้สุดยอดนะครับตรงนี้ วิวดี มีคุณธรรมนะครับ วันนี้ในที่สุด เราก็ทำได้ครับเราก็ได้มากางเต็นท์กันที่นี่แล้ว น้ำไม่เย็นมากนะน้ำก็กำลังดี เสียดายไม่ได้เอากางเกงมาไม่งั้นจะลงมานั่งแช่ตรงนี้สักหน่อยร้อนๆเนี่ย ก่อนกินข้าว ส่วนข้างหน้านู้นนะ ที่เราเห็นก็เมื่อกี้แหละบ้านป่าคนรักน้ำนะที่อยู่ฝั่งขวามือเราเนี่ย เมื่อกี้เราเดินมานะอ้อมมาไกลอยู่เหมือนกันนะ โอเคครับสำหรับช่วงนี้ จ๋อม จ๋อม โอ้โห น้ำไหลแรงไหลแรงครับถกขานิดนึง ว้า โอ้สดชื่นฮะ สดชื่นสดชื่นโอ้โหนี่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 เดินลุยมาแล้วเดินลุยมาแล้ว แจมแจม เย้ ที่นี่แก่งลานรักนะครับ ค่าวันนี้เรามาพูดถึงรายละเอียดก่อนนะ ค่าเข้าแก่งลานรักนี่ก็เขาจะเก็บทางค่ากางเต็นท์หน้าประตูทางเข้าเลยนะครับก็ คนละ120 บาทนะมีไฟให้ใช้ด้วย แล้วก็ตามอัธยาศัยนะครับอยากจะพักที่แก่งไหน ลานไหนก็ตามสบายเลยแต่ที่แนะนำก็มีลาน14กับ17นะ วิวดีครับลาน14ก็จะติด ทานน้ำเนาะ ลาน14จะติดทานน้ำลาน17จะเป็นแอ่งน้ำที่เขาผันน้ำเข้ามานะให้เป็นอ่างน้ำอันนั้นเล่นน้ำได้อันนั้นน้ำเขียวมาก <sighs> สดชื่นครับ อยากลงไปนอนจริงๆเลยเนี่ย จึ๊กจึ๊ก เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาถึงอาหารเย็นแล้วนะ วันนี้เราทำกันกินกันง่ายๆเลย เพราะว่าบรรยากาศนี้ไม่อยากทำอะไรเยอะ ก็นี่ครับ ชาบูครับ ชาบู เราไปซื้อของมาเมื่อเช้านี้เอง ส่วนอุปกรณ์ต่างๆเราก็มีอยู่แล้ว เราทำกินกันบ่อยมาก อยู่ที่บ้านเราก็ทำเนาะ มาอยู่ที่นี่ก็จัดเลยแล้วกันง่ายๆนะ ได้รสชาติ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกินตอนนี้เราเอา น้ำซุปของชาบูนะ ใส่ลงไปในหม้อแล้ว แล้วก็ ตั้งไฟไว้อยู่ เรารอให้เดือด
แป๊บนึงได้ไหมขอใหม่ โห ขอใหม่
นี่นะครับ วันนี้เราก็จะมีนะครับ 3 ชั้นสไลด์นะ แล้วก็สะโพกสไลด์ วันนี้เราจัดมา 2 อัน แล้วก็จัด 3 ชั้นมาอันหนึ่ง น้ำจิ้มนะ เราใช้ของเนี่ยน้ำจิ้มสุกี้ธรรมดานี่แหละครับ ตามห้างทั่วไปนี่นะ เราก็เอามาใส่หัวหอม เอ้ย ต้นหอม กระเทียมพริก แล้วก็บีบมะนาวนะ นี่คือผักของเรา เดี๋ยวน้ำเดือดเราจะไปลวก แล้วก็กินกันเลยครับ เดี๋ยวรอน้ำเดือดแป๊บหนึ่งครับ ตอนนี้ก็น้ำเดือดแล้วนะครับ โอ้โห เป็นไอเลยครับท่าน เช็ดก่อนนะ เช็ด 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 เป็นไอเลย นี่ เราก็จะเริ่มด้วยที่สันคอหมูนะ เมื่อกี้บอกสะโพกหมูบ้าไปแล้วครับ นี่ครับ จิ้มไปครับ ไม่ต้องจิ้ม ไม่ต้องนานนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแข็งนะ เนี่ย แค่นี้ครับ ก็ได้ละ นี่ดูครับ โอ้ แล้วก็จิ้มลงไปเลยเนาะ แล้วนี่ครับ ตอนสำคัญอยู่ตรงนี้ครับ แห่ อร่อย ใส่ผักลงไปนะครับ ก็จะมีเห็ดเข็มทอง แล้วก็กะหล่ำปี ขึ้นช่ายนะ แล้วก็มี กวางตุ้งฮ่องกง โอเค ถ่ายให้ดูพอสังเขปครับ กินก่อนละ ไปละ เดี๋ยวเจอกัน ตอนเช้า อาหารจะเป็นอะไร เดี๋ยวติดตามกันดูครับ ตอนนี้เป็นตอนเช้าแล้วครับ ประมาณเกือบๆ 8 โมงแล้ว เราก็มาทำอาหารเช้ากินนะ อากาศเมื่อคืนก็เย็นดีนะ เช้าๆนี้พอแดดส่องมาก็เริ่มร้อนนิดๆแล้ว เรามาดูที่ว่าเช้านี้เราทำอะไรนะครับ
นี่ เห็นกระทะแล้วพอจะเดากันออกไหม ว่าคืออะไร ลงทุนกระทะมาเลยนะครับเนี่ย ดูเดี๋ยวดูเครื่องปรุงนะครับเดี๋ยวเราก็จะรู้ว่าจะอะไรนะอันนี้คือหมูสับนะ เรารวนไว้แล้ว ใส่ลงไป แล้วก็ มีอีก2อย่างนะ ก็คือ กุนเชียงแล้วก็หมูยอนะครับซึ่งเราก็ตักหล่นไปแล้วด้วย ซึ่งไม่รู้จะตักทำไมแทนที่จะเทลงไปนะครับผมก็ไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
กลัวไข่แดงแตกค่ะ
ว่าไข่แดงแตกนะครับแตกก็ช่างหัวมันสิครับไม่ได้หัวผมแตกนี่ครับ กลัวอะไร ว้าว อันนี้เดี๋ยวเราใส่เสร็จแล้วเราก็รอให้ไข่สุกนะครับโอ้โหอันนี้ดูโอเคมากเลย อันนี้เราทำเป็นกระทะที่2แล้วนะกระทะแรกเราเสร็จไปแล้ว แต่กระทะนี้ท่าทางจะ work น่ากินกว่านะครับ ดีงามครับอันนี้คือกระทะแรกที่เราทำเสร็จไปแล้วนะ อันนี้ไข่แดงจะสุกเรียกจะดิบอยู่ <coughs> แต่อันนู้นเดี๋ยวจะเอาแบบเป็นแบบดิบๆหน่อยนะเอ้ยเอาให้มันเป็นสุกๆหน่อยแต่อันนี้มันดิบ เดี๋ยวเราปิดไว้สักครู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูต่อ เอาแล้วนะครับตอนนี้นะครับ
ได้แล้วมั้ง
โอ้โห น่าหอมน่ากินเราอบได้แล้วโอเค พอได้อยู่ถ้าไข่แดงไม่ได้เดี๋ยวเราก็ตักออกนะครับโอเคได้แล้วครับยกเสิร์ฟกันเลย
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ตอนนี้เราก็ทำเสร็จแล้วนะครับอันนี้คือเครื่องเคียงขนมปังทานเนยนะครับ
มันยอดมาก
มีไข่กระทะของเราอันนี้แบบสุกอันนี้แบบไม่สุกนะครับ อันนี้ครับสำหรับผู้ใหญ่ใจดีนะครับสนับสนุนให้เรามาใช้งานกันนะครับหนองคายเอาท์ดอร์นะครับ ใครต้องการอุปกรณ์กางเต็นท์ก็ติดต่อไปได้นะครับ Facebook แฟนเพจก็ตามนี้เลยนะครับหนองคายเอาท์ดอร์นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามากินกันดีกว่านะครับ
เอาละครับ ตอนนี้เราก็เก็บเต็นท์ออกมาจากแก่งลานรักแล้วนะ โอ้ก็แดดร้อนอยู่ วันนี้มีคนเข้าไปอีกเยอะมากเลย มีแก๊งมอเตอร์ไซค์เยอะแยะเลย เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเรา กำลังจะเดินทางไปร้านกาแฟนะครับ อยู่ที่ประมาณคลอง15 ชื่อว่าร้านกาแฟป้าอินนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าจะเป็นยังไงกาแฟอร่อยหรือเปล่า แถวนั้นก็เป็นร้านขายต้นไม้แล้วก็ร้านกาแฟเยอะมาก เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อีกแป๊บหนึ่งนะ 50 โล ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงแล้วนะครับร้านหน้าร้านกาแฟ สวนป้าอินทร์นะ คนก็เยอะมากแต่ร้านก็ใหญ่อยู่ นี่นะครับ ถึงแล้ว เดี๋ยวเราเข้าเดินไปดูข้างในดีกว่านะร้านเขาใหญ่ดีนะครับไปครับ สวยมากเลยครับ ปลาคาร์ฟตัวใหญ่มากเลย สวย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 ครับ โอ้โห ปลาแรดก็ตัวใหญ่นะ นี่ครับ ปลาในบ่อมีกระจกด้วย นี่นะครับกาแฟมาแล้วรสชาติก็ใช้ได้อยู่นะ กินกันดีกว่าป้า เอาละครับตอนนี้เราก็กินกาแฟเสร็จแล้วนะแล้วก็เดินชมบรรยากาศในร้าน กาแฟสวนป้าอินทร์เรียบร้อยแล้วโอ้แนะนำให้มานะครับน่านั่งมากเลยบรรยากาศดีนะครับกาแฟก็รสชาติดี ก็เดี๋ยวเราก็ขอปิดทริป การกางเต็นท์ แก่งลานรักและร้านกาแฟป้าอินทร์เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวขากลับผมจะแวะกินก๋วยเตี๋ยวแต่ไม่ได้ถ่ายและขี้เกียจหิวกินก่อนนะครับบ๊ายบายไปแล้ว มีกระจกด้วย